เช้านี้เราก็มาให้อาหารบอนสีกันนะครับ โดยการฉีดพ่นนะครับ ผมพ่นฉีดพ่นสเปรย์ให้อาหารทางใบก้านนะครับ ผมทางใบทางก้านเพื่อให้สีของน้องสวยขึ้น สีของน้องชัดขึ้น แล้วก็ก้านแข็งแรงนะครับ เวลาแตกหลอดออกมา ก็จะสวยนะครับ แล้วก็ไล่แมลงด้วยนะครับ ผม อันนี้อันนี้ผมก็ ทำมาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ สีน้องก็เริ่มชัดขึ้นนะครับ ผมอันนี้ยังต้นเล็กอยู่นะครับ ตอนเช้าแบบนี้เราก็มาเร่งสีเร่งใบของบอนสีกันนะครับ นี่ ฉีดไปเลย ฉีดพ่นใบไปเลยครับ ผมฉีดพ่นใบ ฉีดพ่นก้านไปเลยนะครับ นี่ให้ปุ๋ยแบบนี้ตอนเช้าเช้า ฉีดพ่นใบพ่นก้านไปเลยครับ ผมฉีดพ่นใบพ่นก้านไป อันนี้กัดสีได้ดีนะครับ สีก็จะได้สวย ก้านก็จะได้แข็งแรงหลอดใหม่ออกมาก็จะได้แข็งแรงด้วยนะครับ นี่ อืม นี่นะครับฝั่งนี้ด้วย เอาให้สีชัดๆสิรอบนี้ นี่ครับ ตัวเล็ก นี่ครับ
Sorry ass D J.